สยามพารากอนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้าง ดูป้ายก่อน ดูแม่บ้านพ่อบ้าน เราขอถ่ายรูปหน่อย ติดรถไฟฟ้าเลยนะคะ เราเดินเข้าห้างกันเลยค่ะ เดินมาหลายหนับได้เหงื่อเลยแหละ ว้าว แอร์เย็นฉ่ำ เจอสเวนเซ่น บรรยากาศในสยามพารากอนชั้นหนึ่งค่ะ ที่มาชั้นนี้คือหิวค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ที่ร้านบูธ กับข้าวกับปลา นี่ในสยามพารากอนชั้นหนึ่งนะคะ โซนอาหารเลยค่ะ คนเยอะไหมเพื่อนๆ เรานัดเพื่อนๆไว้ที่นี่เพราะเราหิว
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ แปด สาม ค่ะ
เราหลบคนเยอะๆเข้ามาอีกมุมหนึ่งแล้วค่ะ เห็นแล้วหิวไหมคะ ไก่ ไส้กรอก อันนี้กูเมมาร์เก็ตค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตละ เค้ก ลาเพื่อนๆไปที่บรรยากาศดอกไม้สวนงามนะคะ อาหาร กูเมสเตชันค่ะ ที่นี่อาหารอร่อยนะ